คำถามที่ว่า ทำไมเวลาที่คนทำบุญนะครับแล้วไม่ค่อยเห็นผลแต่ทำไมคนชั่วคนเลวที่เห็นโอ้โหอยู่ในบ้านเมืองหรือว่าอยู่ในสังคมรอบตัวเรานะครับทำไมยังเสวยสุขทำไมยังร่ำรวยนะครับทำไมยังมีความสุขหรือว่าตำแหน่งแห่งหนสูงขึ้นสูงขึ้นเอานะครับเก้าอี้ไม่ยอมลงสักทีอะไรก็ตามนะครับ เหตุผลมีดังนี้ครับ เราลองนึกถึงนะครับมนุษย์เรา ศาสนาพุทธเนี่ยเชื่อว่าเราเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาตินะครับแล้วบางคนนี่เกิดเป็นบกเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านชาตินะครับแล้วถ้าสมมติเอาอย่างนี้นะครับเมื่อ100 ชาติที่ผ่านมานะครับคนผู้นั้นที่เราเห็นว่าทั้งโกงทั้งกินนะครับทั้ง ทำอะไรที่ไม่ดีนะครับมากมายหลายอย่างนะครับในชาตินี้ยังสบายอยู่นะครับถ้าคนผู้นั้นเนี่ยเมื่อ90 กว่าชาติที่ผ่านมานะครับเขาทำบุญนะครับเขาทำบุญเขาสะสมนะครับเสบียงบุญอยู่ในเรือของบุญเขาเนี่ยครับ ในเรือของบุญคือว่าบรรทุกแต่โอ้โหบุญเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเข้ามานะครับยังน่านน้ำในชาติภพนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็กินแหลกเลยไงเขาก็ทานนะครับเสวยบุญกินบุญเก่าเขาเรียกว่ากินบุญเก่าไงครับกินแหลกเต็มลำเรือเลยนะครับเต็มตลอดเวลากินแหลกมีเงินให้ใช้นะครับมีบ้านมีรถมีลูกน้องมีบริวารหน้าที่การงานก็ดีทำอะไรก็เฮงนะครับมีคนสนับสนุนให้เจริญรุ่งเรืองนะครับมาจนถึงวันนี้ได้นะฮะไม่มีใครทำอะไรเขาได้อะไรแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่า ทุกวันนะครับเขาก็ทำความเร็วถูกไหมครับ ก็คือเหมือนกับการที่เขา ขนขยะพิษนะครับขยะที่เป็นพิษเนี่ยนะฮะเข้ามาในลำเรือเขาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเขากินบุญเก่าและเสบียงขยะพิษนะครับก็ขนนะครับเข้ามาในเรือบุญนะครับเรือชีวิตของเขาเนี่ยนะครับต่อเนื่องไม่ เว้นแต่ละวันเลยนะครับบางช่วงนี่ขนก้อนเบลเลอร์กองโตเลยนะทำความเลวใหญ่ไงเพราะฉะนั้นพอขนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราดันไปโฟกัสว่าทำไมเขามีกินมีใช้อยู่นะครับทำไมเราไม่ได้ดูว่าหลังเรือเขานะครับเราไม่เห็นไงว่าเขามีขยะพิษนะครับคือกรรมเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับเราก็ยังเห็นเขากินอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บุญเขาหมด โอ้โหคราวนี้นะครับเรือเขาเต็มไปด้วยสิ่งที่มีพิษนะครับอสรพิษทั้งหลายก็จะมาฉกกินกัดเขานะครับชีวิตเขาจะล่มจมอย่างรวดเร็วนะครับเรือชีวิตเขาจะอับปางอย่างรวดเร็วนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเลยทำให้เรามองว่าทำไมคนที่ไม่ดีแต่ทำไม ไม่ล่มจมสักทีทำไมยังมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้สักทีนะครับมันเป็นแบบนี้เราไม่ได้ดูว่า90 กว่าชาติที่เขาสะสมบุญมานะครับเขาถึงมามีวันนี้ได้นะครับเขาถึงรวยได้เขาถึงมีกินมีใช้ได้เขาถึงมีตำแหน่งแห่งหนที่สูงหรือว่าดูเหมือนเจริญกว่าคนอื่นเขาได้นะครับมันคือบุญนั่นเองมาถึงจุดนี้แต่ว่าเขาดันใช้นะครับเสบียงบุญในชาตินี้อย่างหนักหน่วงเลยนะครับแล้วก็ดันใช้นะครับ พวกกรรมเก่านะครับเอาขนขึ้นมาในลำเรือเขามหาศาลด้วยมันจึงมีเหตุให้วันใดวันหนึ่งที่บุญเขาหมดเราจะเห็นนะครับชีวิตอับปางนะครับยังหนักเลยเราจะเห็นบางทีไม่ใช่ตัวเขาที่เกิดขึ้นนะครับบางครั้งเป็นญาติพี่น้องเขาเป็นลูกเขานะครับเป็นทรัพย์สินของเขานะครับหรือว่าเป็นคนที่เขารักนะครับที่ต้องสูญเสียคนที่ตัวเองรักไปนะครับหรือบางทีก็เป็นตัวเขาเองเช่น อาจจะถูกเรื่องของกฎหมายนะครับลงโทษหรือว่ากฎของบริษัทลงโทษนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของไปทักกรรมหนักนะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายเลยนะครับเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงแบบนี้นะครับกรรมปัจจุบันจะบั่นทอนอย่างรวดเร็วนะครับถ้าทำกรรมใหญ่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่มันก็ทำให้เรือจมได้เท่านั้นแล้วก็เร็วได้เท่านั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลว่าทำไมคนไม่ดีถึง มีแต่เรื่องที่สบายเราดูแต่สายตาและตรงข้ามนะครับกับคนที่ทำดีมาตลอดทำไมถึงยังไม่เจริญสักทีทำไมเราทำความดีตั้งเยอะนะครับทำไมยังไม่ถึงจุดที่สบายสักทีนะครับก็เพราะว่าชาติก่อนๆเราอาจจะเคยนะครับสร้างกรรมไม่ดีมานะครับมาหลายภพหลายชาติเราก็ต้องมาใช้นะครับกรรมเก่าก็คือเราก็ต้องสลายกรรมเก่านะครับขยะพิษในเรือเรานะครับเอาออกไปและสะสมบุญใหม่ก็คือเราก็ไปนำบุญหรือสิ่งดีๆนะครับที่มันหอมที่มันชื่นใจนะครับเข้ามาในลำเรือของเรานะครับลำเรือชีวิตของเราวันใดวันหนึ่งที่เราใช้กรรมหมดนะครับขยะพิษชาติภพก่อนหมด สิ่งที่เหลือคือบุญนะครับคราวนี้แหละ จะมีกินมีใช้จะสบายจะอยู่แบบไม่ค่อยมีอุปสรรคนะครับทำอะไรก็จะราบรื่นนะครับอยู่เสมอเพราะฉะนั้นอย่ากังวลในการทำความดีนะครับและอย่าขัดข้องใจหรือว่าอย่าคาใจในภาพที่เห็นว่าคนทำไม่ดีแล้วยังเจริญอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันมีระยะเวลาและมีเงื่อนไขในการชดใช้และมีเงื่อนไขนะครับในการสะสมนะครับวันใดวันหนึ่งถึงวันที่ทุกอย่างหมดนะครับกรรมดีหมดคนชั่วหนักเลยถ้ากรรมไม่ดีหมดคนดีเตรียมเสวยสุขเสวยบุญนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลังเลในการทำความดีนะครับ